กราบสวัสดีครับ ผม Onyx D Great วันนี้เราอยู่ในเกม Digimon Crystal EP 7 กันแล้ว ตอนนี้เราไปยิมมังกรที่เมืองฟุซุเบะซิตี้ มาแล้วก็เริ่มกันเลย โอ้มีหินให้ดัน ย้ายแบบที่นั้นแล้วใช้ สิ่งของที่ ตรงที่กำหนดเอาไว้จังเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปิดกระเป๋า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยิมมังกร แต่นี่มันมีแฟรี่ทำไมวะ คนสองเป็นแองเจมอน สงสัยจะดันผิด แอร์รามอนในนี้แพ้คูณ4แม่งต้องเปิดกระเป๋าอีกแล้วตรู ดันหินเข้าไป เซโร่เลเวล46แล้ว โอเค อิบุกิ เป็นผู้ใช้มังกรระดับโลก เนี่ย เราเป็นยิม ฉันเป็นยิม leader เราทำเต็มที่เสมอ มา แอโรวีดรามอน เราจบดีด้วยอะไรดีวะ ลมมันหนาวเหน็บ เมกาโลโกมอน ไอ้นี่สายเวลาน่าจะเป็นสายความมืดกับมังกรแน่เลย เรนคิส อะไรนะเข้าแค่เนี้ย เปลี่ยนเถอะ โอ้โหหางเหล็ก หมัดเพลิง ไม่ใช่มังกรความมืด โหพ่นไฟ ลมหายใจมังกรดูดิ ติดชา เอาเลด โอ้ โหตัวต่อไปเป็นคาโนวิสมอน คาโนวัสมอน นี่ไงล่ะ แอโรบลัส นี่มันท่าลูเกียนี่นา โอ้ โอโลจิมอน วิเข้าปกติสลัดบอม มาโอคิ บ้าเอ้ยเอาลมเย็นเยือกไป โอ้โหหางเหล็ก ไม่สแตปไม่สแตป โอ้โห ใช้ยา ฉันแพ้เลยเนี่ย ไม่อยากยอมรับว่าแพ้ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ โอ้โห อันนี้เบี้ยวไม่รับเข็มกลัดไม่ให้เข็มกลัดโอ้โหต้องไปดราก้อนเดนอีกนะ ก่อนอื่นไปรักษาดิจิมอนก่อน มา อ่ะเข้าตรงนี้ เฮ้ยกล้าเข้าไปได้ยังไงไม่ใช่แขกรับเชิญนี่ โอ้สไตล์ดามอน จะมาสู้อะไรกับเราได้ แข็งแกร่ง โอ้โห ต้องใช้ลีฟสเปรย์ไล่ อ้าวกามไม่มี น้ำวน ใช้อัญมณีน้ำวน โอเคมาถึงที่นี่ละ ต้องทดสอบกับ ตัวเอง เราตอบตรงนี้ อ้าวไม่ใช่โอ้ต้องตอบทั้งคู่ อ้าวกดผิดอีก เวน อะไรนะพาเลยเนี่ย นี่โกหกใช่ไหม เฮ้ย มันมีของ เข้าใจละเอาเข็มกลัดไป เร็วเข้าเอามาไปสิ ได้เข็มกลัดไลซิ่ง โอเค เดี๋ยวก่อนลืมให้ทีเอ็มลมหายใจมังกร โอเค เราได้เข็มกลัดครบ8อันแล้วเรากำลังจะได้เข้าสู่ดิจิมอนลีก อุ้ยเดี๋ยวเนี่ยห่างไหม โอเค แล้วก็ อ้าว ศาสตราจารย์โทรมา ไปที่แลบ ก่อนอื่นซื้อสเปรย์ไล่ก่อน โอ้โห กระป๋องละ50มันถูกโหถูกมาก อ้าวหาผิดเมือง อ่ะเราไปแลบ ได้มาสเตอร์บอล จับได้ไม่มีวันพลาด เราเตรียมตัวสู่ โอ้ดิจิมอนลีกได้เลย โอ้ยต้องฉีดสเปรย์แป๊บ อันนี้ต้องขึ้นน้ำตก เนี่ย อัญมณีน้ำตกอันนี้ได้จากไอ้ถ้ำน้ำแข็ง นั่นแหละ โอ้โห กว่าจะถึงไอ้ จุดไปถนนชัยชนะต้องใช้เวลายาวนานมากต้องตัดคลิป
A few moments later.
ถึงแล้วถนนชัยชนะ คนที่จะผ่านไม่ได้ต้องมีเข็มกลัดจากโจโต8อันอ้าวครบแล้วนี่ไปได้ ถึงแล้วถนนชัยชนะ ตรงนี้มีฟูลฮิลอยู่ตรงหินอะไรครับ ซ้ายล่าง ให้ทำตามนี้ ฟูลฮิล แม็กรีไว ตรงนี้ไม่มีอะไร HP up ใช้ต่อ อ่ะขึ้นไป โอ้ตรงนี้เจอคู่แข่ง อัพเวลแป๊บ จะไปดิจิมอนลีกเหรอ อย่ามาขำมันได้เลยนะ โอ้นิกฉันขอท้า เธอ โอ้โหส่งลาเฟเซียมอน โอ้ยแพ้ทาง เปลี่ยนตัว โอ้โหเมกาฝาก หมัดเพลิง แอนทิลามอน น่าจะล่างสายไวรัสน้ำ นี่หรือว่า มีทั้งร่างดีกับร่างเลว มีทั้งร่างวัคซีนกับไวรัสเฮ้ยไม่สิดาต้าและไวรัส เอ็นดิ โอ้ตัวต่อไปเมทัลเอเทมอน โหเป็นเหล็กสบายโอ้โหแบ็ควิชั่น ยังมีตัวหน้าไปเลย ใส่บีม เวล50เลยเหรอ ซูโดมอน เฮ้ยบ้านะมันเข้าปกติเนี่ย โหมีสายฟ้า เอาแล้วไง เปลี่ยนตัว เป็นวิกเตอร์ ฝนหยุดแล้ว ต้องใช้ไอเทม นี่ไงล่ะ ไม่มีพืชไม่มีดิน โหสเกลเมลามอน ได้เลยจัดให้ส่งทะเลไป โอ้สวัสดีเดย์ เรียกแดด ทำให้ประเภทน้ำอ่อนกำลังลง โอ้โห โอ้โหแดดเช้า โอ้ยแดดหายแล้ว เรียบร้อย ตึงเอาเรื่อง โอ้หัวม่อน ไอ้นี่เป็นแมลง นี่อ่ะ โอ้ยเมกาฮอน เอาแล้วครับ นี่อ่ะ ไปซะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ